ก็ช่วงนั้นก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณ 7-8 พันคนก็เริ่มตกงานอะไรก็
ครับครับ ก็มีผล
กลับต่างจังหวัดเลยเงียบเลยนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับมันก็ขายของมันก็ไม่มีคนแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ ก่อนนั้นก็ทำงานบริษัทครับอยู่หลายที่เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับอยู่หลายที่ผลิตสายไฟครับ
อ่าครับครับ
<laughs> สุดท้ายก็น้ำท่วมก็บริษัทก็ย้ายไปประเทศเวียดนามย้ายฐานการผลิต
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ไปอยู่สมุทรปราการก็ทำเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือทางการเกษตร
อ๋อ
อยู่นั่นก็หลายปีครับ
อยู่ สำเงียบเลย
จากที่เรา เคยขายได้เนี่ยข้าวนึ่งเนี่ยผมนึ่งแบบเป็นชั้นเนี่ยวันหนึ่งนี่30-40
ครับ
ชั้นอ่ะ 50
อืมอืม สวัสดีครับ The Letter Post Service ครับวันนี้ก็ สัญจรนะฮะมาอยู่ที่บ้านดงหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัด มุกดาหารนะครับก็มาอยู่กับพี่ปิ่น
ครับ
ก็ถือโอกาสมานั่งตอนนี้เรานั่งเล่นคุยกันเนาะครับมาเหมือนถามข่าวถามข่าวกัน
<laughs> ครับครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ถามข่าวถามข่าวกันก่อนว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับถึงเลือกแบบ
ครับ
The Letter เราเมื่อกี้ก็เบื้องต้นได้ฟังแว่วๆแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ให้กับหลายๆคนที่กำลังเขาอาจจะกำลังมองหาธุรกิจแบบนี้อยู่นะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาที่คล้ายๆกันเหมือนที่พี่ปิ่นเล่าก่อนหน้านี้ผมได้ยินแวบๆนะเดี๋ยวมาคุยกันจริงจังแล้วก็แชร์ให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนได้ฟังกันคือ ก่อนที่จะมาเปิดร้านเนี่ยทำอะไรมาก่อนครับพี่ปิ่นครับ
ก็ ก่อนนั้นก็ทำงานบริษัทครับอยู่หลายที่เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับอยู่หลายที่ทำ ตั้งแต่ KDK ผลิตสายไฟครับ
อ่าครับครับ
<laughs> สุดท้ายก็น้ำท่วมก็บริษัทก็ย้ายไปประเทศเวียดนามย้ายฐานการผลิต
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ไปอยู่สมุทรปราการก็ทำเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือทางการเกษตร
อ๋อ
อยู่นั่นก็หลายปีครับ
อยู่ สมุทรปราการอยู่กี่ปีครับสมุทรปราการ
สมุทรปราการก็อยู่10 ปีนะฮะ
โอ้10 ปีแสดงว่าไปอยู่นู่นก็นานเลยนะอยู่
นานฮะนานนาน
กรุงเทพอยู่สมุทรปราการเนี่ย
ครับไป
อยู่ที่ไหนครับ อยู่แถวไหนแถวบางปูโอ้โห
ก็แถวบางปูครับ ครับ
แถวบางปูผมเคยไปนะก่อน
อ่า
ช่วงน่าจะช่วงมัธยมแล้วแหละหลายปีแล้วแหละ
อืม
น่าจะเกือบ20 ปีแล้วไปแบบทำงานอยู่นั่นแต่ก่อนเป็นแบบช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับแถวตอนนั้นก็จะไปเที่ยวอะไรนะตากอากาศบางปูอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นแถวนั้น
ครับ ตากอากาศฮะ ครับใช่ฮะตากอากาศวัดหลวงพ่อโตแถวนั้นฮะ
ก็ อ่าใช่ครับแล้วก็จะตอนนั้นมันจะ มีฟาร์มจระเข้สมุทรปราการแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ ยังอยู่
<laughs> ยังอยู่ใช่ไหม
<laughs> แต่ก็ซบเซาเยอะเพราะช่วงโควิดฮะแต่ตอนนี้อาจจะฟื้นแล้ว
ซบเซาซบเซาโควิด ก็ ครับอยู่นั่นมาก็สมุทรปราการเนาะบางปูใน10 ปี
ครับ
แล้วต่อมาแล้วครับหลังจากนั้น
ก็ ทีนี้ก็
ครับ
มาประสบกับปัญหาเรื่องโควิดนี่แหละ
อืมครับ
โควิดเลยทีนี้ก็ เป็นช่วงที่ช่วงนั้นน่ะสมุทรปราการก็ถือว่าหนักเหมือนกัน
ครับครับ
ครับกรุงเทพปริมณฑลอย่างนี้ก็หนักเหมือนกันก็
ครับครับ
มีการประกาศเคอร์ฟิวล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เปิดเปิดปิดปิดแล้วเราก็ ก็ค้าขายด้วยครับทำงานแล้วก็ค้าขายด้วยตอนนั้น
ค้าขาย อ๋อ ขายอะไรฮะตอนนั้นอยู่
ก็ขายพวกข้าวนึ่งแล้วก็ข้าวสาร
อ๋อ
ครับเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับพวกข้าว
ข้าวนึ่งข้าวสารก็คือ ข้าวนึ่งข้าวสารตอนนั้นยังทำงานอยู่ไหมครับหรือว่าออกมาขายแล้วค้าขายแล้ว
ก็ ออกมา ก่อนโควิดนะฮะ
อ๋อออกมาก่อนโควิดก็มาค้าขายข้าวนึ่งข้าวสารเป็นยังไงฮะก็คือเรานึ่งข้าวขายแบบ
ออกมาค้าขาย ครับ เป็นถ้วยฮะผมนึ่งเป็นถ้วยฮะ
เหมือนเป็นถ้วย อ๋อแล้วก็ขายให้คนที่มาซื้อ
กับคนที่
โรงงานอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อก็
ใช่ครับตอนนั้นคนเยอะมากตอนนั้นน่ะ
ครับ
เดินกันทั้งคืน <laughs> ช่วงนั้นเนี่ยฮะ
อืมแต่เราขายข้าวอย่างเดียว
ครับเราขายข้าวขายข้าวสารขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับเขาก็มาซื้อข้าวข้าวสารข้าว กับข้าวอ๋อ
ครับ
กี่ปีครับตอนนั้นก่อนโควิดเนี่ยทำแบบนี้อยู่กี่ปี
ก่อน ทำแบบนี้ประมาณ5 ปีอะครับ
อ๋อ5 ปี
ครับ
ก็ถือว่าโอเคตอนนั้นดีเลย
ครับครับ
ก็มีหนุ่มสาวโรงงานใช่ไหมครับลูกค้าประจำเป็นของเรา
เยอะฮะตรงนั้นน่ะเยอะมาก ครับคนเยอะ
คนเยอะ ก็ยังอยู่บางปูเหมือนเดิมไหมครับ
<laughs>
หรือว่าย้ายไปที่อื่นแล้วตอนที่ค้าขายเนี่ย
ก็ ค้าขายแล้วฮะก็อยู่ที่นั่นนะอยู่บางปูฮะ
ครับ ก็อยู่บางปูเหมือนเดิม อ๋อแต่เราออกจาก
ออกจากงานฮะออกจากงานประจำเพราะว่ามันงานประจำมันก็
โรง ออกจากงานมาแล้วนะครับ
คืออย่างว่าเนาะมันไม่อิสระ
ครับครับ
<laughs> นี่เราออกมาค้าขายเนี่ยเราสามารถที่จะแบบ
ก็มาค้าขาย
คิดอะไรแล้วก็ทำเองได้หมดอะไรเงี้ยครับ
ครับครับครับ
ทำได้แบบ คือไม่ต้องว่ามีใครมา <laughs> แบบอะไรกับเราแล้วเรา
<laughs> ไม่มีไม่มี ไม่มีหัวหน้าเออไม่มีหัวหน้ามีแต่เราทำเองเหมือนธุรกิจเรา
จัดการตรงไหน ทำเอง ครับ
อยากได้มากก็ทำมากลุยมากใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับ ครับ เพราะว่า
ก็ถือว่าดีในช่วงก่อนโควิด
ดีมากครับดีมาก
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นหลังจาก วิกฤตโควิดเข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ก็วิกฤตโควิดก็หลายบริษัทเขาก็ พักงานอะเนาะก็คือหยุดรายการผลิตอะ
ครับ อืมอืม
บางบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็มีพนักงานติดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหยุดกันทั้งโรงอะ
หยุดเลยเพราะว่าช่วงนั้นช่วงแรกนี้ก็หนักพอสมควรนะครับ
หนักมากครับ
เพราะว่า
ก็ปีกว่าเกือบ
เออแล้วก็คือถ้าติดปุ๊บเนี่ยก็คือต้องหยุดหมดใช่ไหม
ครับ
ไม่เหมือนทุกวันนี้ยังพอผ่อนคลายได้บ้างใช่ไหม
ครับแล้วก็ทีนี้ก็ ขายของมันก็ไม่เต็มที่อะเนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันเวลามันน้อยแล้ว
อืม
หลังช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยช่วงที่เขาล็อกดาวน์เนี่ยเขาให้เวลาเราขายแค่
ครับ
ตี 5
ครับ
ทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันก็จำกัดเวลาเรา
อ่า ครับแล้วทีนี้คนมันก็เริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงคนก็เริ่มตกงานเริ่มตกงานขึ้น
ครับครับครับ
แล้วก็ย้ายภูมิลำเนากลับบ้านกลับอะไรอะ